One, two, three, four.
สวัสดีครับ Kids D วันนี้นะครับพาคุณผู้ชมนั้นมาที่โรงเรียนอนุบาลกิตติยาจังหวัดมหาสารคามครับซึ่งสถานศึกษาแห่งนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งสถานศึกษาประจำจังหวัดมหาสารคามนะครับที่ผู้ปกครองนั้นให้การยอมรับนะครับส่งบุตรหลานมาเรียนที่นี่นะครับด้วยหลักสูตรการเรียนการสอนที่เข้มข้นนะครับการันตีด้วยรางวัลต่างๆ มากมายนะครับกับการที่เน้นให้เด็กๆเนี่ยได้เรียนรู้ผ่านกิจกรรมต่างๆ ทั้งในและก็นอกห้องเรียนครับเรื่องราวในการนี้จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวไปติดตามรับชมได้พร้อมๆกันเลยครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับเราก็ยืนอยู่กับทางท่านผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลกิตติยาแห่งนี้นะครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
และผอครับอยากสอบถามครับว่าวิสัยทัศน์ของโรงเรียนเราเนี่ยคืออะไรครับ
เอ่อ จริงๆวิสัยทัศน์ของเราก็คือดูแลทั้งทางด้านวิชาการทางด้านศีลธรรมคุณธรรม
อืม
แล้วก็เตรียมตัวเด็กให้พร้อมเป็นพลโลกที่ดีค่ะ
อืมก็คือครอบคลุมเพื่อส่งออกคุณภาพให้กับเด็กๆอืม
ใช่ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แล้วหลักสูตรการเรียนการสอนของเราอะครับเรามีหลักสูตรการเรียนสอนยังไง่บ้าง
อา คือที่นี่เนี่ยใช้หลักสูตรของหลักสูตรแกนกลางพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะคะ ทั้งอนุบาลแล้วก็ประถมศึกษาแต่ว่าเราจะมีโปรแกรมพิเศษเป็นโปรแกรมเข้มอังกฤษ
ครับผม
หรือ Intensive English Program นะคะ
อืม
เป็นของน้องๆ
อืม
ไอ อี พี ก็จะมีการเรียนที่แตกต่างจากเพื่อนๆโปรแกรมปกตินิดนึงก็คือจะมีการใช้
อ่า ครับผม
Grapeseed English แล้วก็ Origo Math นะคะดูแลการใช้ภาษาอังกฤษเป็นภาษาที่สองในการเรียนจัดการเรียนการสอนค่ะ
ครับผม อ่าครับ อืมแล้วพูดถึงจำนวนนักเรียนกับบุคลากรเนี่ยเพียงพอกันไหมครับจะมีจำนวนนักเรียนเท่าไร
โอ้น่าน่าจะสัดส่วนน่าจะดีที่สุดในละแวกนี้แล้วล่ะค่ะ
<chuckles> ครับผม
ก็ตอนนี้นักเรียนของเราทั้งหมดตั้งแต่เตรียมอนุบาลจนถึงปหก
อา
อะค่ะ ก็คือ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบสาม คนนะคะ
อ๋อ
ถ้าโดยเฉลี่ยแล้วถ้าเป็นห้อง ไอ อี พี ก็จะเป็นอนุบาลนะคะ จะเป็นนักเรียน ยี่สิบ ต่อคุณครู สองถึงสาม ท่าน อันนี้คือรวมคุณครูต่างชาติ
อ๋อ
ถ้าเป็นน้องๆระดับประถมก็จะห้องหนึ่งประมาณ
อืม
ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด
อืม
คนแต่ถ้าเป็นคลาสเรียนปกติก็จะเฉลี่ยประมาณ สามสิบห้า คนค่ะ
ก็ต้องบอกเลยครับว่าผู้ปกครองเนี่ยสบายใจได้ดูแลทั่วถึงแน่นอน
แน่นอนใช่ค่ะ
ครับผมแล้วอะไรถือที่ถือว่าเป็นจุดเด่นของโรงเรียนของเราครับ
สำหรับจุดเด่นของเราที่โรงเรียนตั้งใจทำมาโดยตลอดให้สอดคล้องกับปรัชญาของโรงเรียนนะคะ ก็คือความรู้คู่คุณธรรมเพราะฉะนั้นเนี่ยหลักๆของเราก็จะดูแลเด็กสองส่วน
อืม อา
คือส่วนทางด้านงานวิชาการ และอีกส่วนหนึ่งคือด้านการพัฒนาให้เป็นพลโลกที่ดี
ครับผม อา
นะคะ พลโลกที่ดีก็หมายถึงว่ามีทั้งคุณธรรมจริยธรรม
ครับผม
แล้วก็สามารถอยู่ร่วมกันคนอื่นกับคนอื่นได้อย่างมีความสุขนะคะ
อืม ครับผมเพราะว่าจากที่หาข้อมูลมาโรงเรียนของเราเนี่ยต้องบอกว่าการันตีด้วยรางวัลต่างๆมากมายอยากให้ยกตัวอย่างหน่อยครับว่าเราคว้ารางวัลผ็ลงานอะไรมาบ้าง
ค่ะ อ่า อ่า ก จริงๆรางวัลของเราเนี่ยมันก็จะมีทั้งทางส่วนของทางงานวิชาการโดยตรง แล้วก็เกี่ยวกับด้านศิลปะด้านกีฬานะคะถ้าหลักๆอย่างทางด้านวิชาการเนี่ยมันก็จะเป็นเอ่อพวกงานอัจฉริยภาพทางคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์ภาษานะคะ
ครับ อืมครับผม โอ้ครับ
แล้วก็ถ้าเป็นด้านกีฬาคือจะมีหลากหลายมาก ถ้าเกิดว่าเป็นกีฬาที่โรงเรียนไม่ได้ไม่ได้ดูแลเองโดยตรงทางผู้ปกครองสนับสนุนมา
อืม
เช่นกีฬาว่ายน้ำ
อาครับ
ก็จะได้รางวัลกีฬาระดับอ่าภาคนะคะ
โอ้
หรือยิมนาสติกก็จะได้รางวัลเป็นกีฬาระดับชาติเหมือนกัน
อืม
ส่วนที่โรงเรียนมีดูแลก็จะเป็นโรงเรียนดูแลทางด้านฟุตซอลฟุตบอล
อืม อ๋อครับผม
นะคะ ก็จะส่งเด็กเข้าแข่งเรื่อยๆในในโซนภาคอีสาน
อา ก็คือมีเวทีให้กับเด็กๆได้แสดงความรู้ความสามารถตลอด
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะค่ะ
และเห็นว่าได้รางวัลของสมเด็จพระเทพด้วยใช่ไหมครับ
ของสมเด็จพระเทพเนี่ยเราจะเป็นเรื่องการอ่านฟังเสียง
อืม
การอ่านฟังเสียงของร่วมกับบริษัทธนชาตนะคะก็จะเคยได้รับรางวัลพระราชทานระดับชาติมาค่ะ
ครับผม อืม อืมมาพูดถึงเรื่องของการเรียนรู้นอกห้องเรียนผ่านกิจกรรมต่างๆบ้างเราเนี่ยได้มุ่งเน้นให้เขาแบบเกิดการเรียนรู้นอกห้องเรียนยังไงบ้างครับ
อืม อืม คือกิจกรรมนอกห้องเรียนเนี่ยถ้าถ้าพื้นฐานก็คือไปทัศนศึกษาเนาะแต่ละครั้งเราก็จะมีการไปดูงานต่างๆเพื่อจะให้สอดคล้องกับสิ่งที่เด็กๆเรียนในตอนนั้นเช่น
อืม ครับ
ไปดูสถานีดับเพลิงไปดูการทำงานของพี่ๆที่บิ๊กซีดูการจัดสต็อก
อา อืม
storage อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋ อ
แม้กระทั่งไปทำงานเพื่อสังคมเช่นไป ที่สถานสงเคราะห์คนชรา
อืม
ไปให้กำลังใจคุณปู่คุณย่านะคะแล้วก็เด็กๆก็จะได้ซึมซับการดูแลผู้ใหญ่ด้วยการอยู่กับผู้ใหญ่ด้วยแล้วก็
อืม ครับผม อืม
ล่าสุดก็จะมีพี่ๆป หกไปดูเรือนจำค่ะ
อืม
ไปดูเรือนจำเพื่อจะได้ให้เขารู้ว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าเขาทำตัวไม่ดีแล้วจะเกิดอะไรขึ้นแล้วเขาจะพัฒนาตัวเองยังไงให้ให้อยู่กับสังคมแล้วก็ทำสังคมให้ดีได้
ครับ อา อืม อ๋อก็คือเราก็มุ่งเน้นให้เขาเขาเขาเกิดการเรียนรู้ในหลายๆมิติหลายๆเรื่องราวอะครับเพื่อให้เขาสามารถมาเป็นแรงผลักดันหรือว่าป้องกันตัวเองจากเรื่องที่ไม่ดี
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
อืมแล้วเป้าหมายในอนาคตเราวางแผนไว้ยังไงครับในการเรื่องของพัฒนาหลักสูตรการเรียนการสอนหรือว่าการส่งเสริมให้เด็กได้เกิดการเรียนรู้ที่เพิ่มมากขึ้น
เอ่อ ก็หลักๆก็คือในกิจกรรมเสริมทางด้านการเรียนเนี่ยเราเรามีแผนค่อนข้างจะแน่นอยู่แล้วนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นด้านทางด้านการพัฒนาทางด้านจิตใจแล้วโรงเรียนเองเนี่ยก็ได้ได้มีโครงการร่วมกับทางสสส
อืม ครับผม
แล้วก็ร่วมกับทาง
อา
Pac Rim Seven Habits จะมาพัฒนาโดยตรงทางด้านจิตใจการใช้จิตวิทยาเชิงบวกในการจัดการเรียนการสอนแล้วก็การเข้าใจผู้อื่นอันนี้คือส่วนที่โรงเรียนจะเพิ่มขึ้นแล้วก็อีกส่วนสำคัญอย่างหนึ่งก็คือ
อืม อืม อืม
เป็นผู้มีส่วนได้ส่วนเสียกับการดูแลเด็กในโดยเฉพาะระดับอนุบาลกับประถมก็คือคุณผู้ปกครอง
อืม ครับผม อืม อืม
ทางโรงเรียนเนี้มีโครงการที่จะให้ผู้ปกครองเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมในการดูแลลูกๆในโรงเรียนด้วยนะคะที่ผ่านมาก็จะมีมาเยี่ยมชั้นเรียน
อืม อาครับผม อา
มาดูมาฟังผลการเรียนเยี่ยมชั้นเรียนคุยกับคุณครู
อืม
แล้วก็คุณครูไปเยี่ยมที่บ้าน
ครับ
แล้วก็คุณคุณพ่อคุณแม่มาเป็นวิทยากรให้เด็กๆ อย่างเมื่อวานนี้ก็จะมีเป็นทีมเภสัชกรมาดูแลเรื่องเพศวิถีให้กับเด็กๆ
อ๋อครับผม อืม
จะดูแลตัวเองยังไงเป็นวัยรุ่นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมครับผม
ก็จะเป็นทีมผู้ปกครองทั้งหมด
อืม ถือว่าครบสมบูรณ์แบบเลย เพราะว่าเราเปิดโอกาสให้กับผู้ปกครองเนี่ยได้เข้ามามีส่วนร่วมกับเด็ก
โอ้ <chuckles> ใช่
ๆ ด้วย กับโรงเรียนด้วย แล้วก็เห็นว่าในแต่ละสัปดาห์เนี่ยก็จะมีการแสดงของน้อง
ใช่ค่ะ
ๆ โดยให้ผู้ปกครองเนี่ย
ใช่
มารับชมด้วยนะครับในแต่ละสัปดาห์
ถ้าเป็นระดับอนุบาลนะคะ เราจะมีสุขหรรษาค่ะสุขหรรษาก็จะเป็นการแสดงแบบ
อา น่ารัก
กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กน่ารักน่ารักของน้องเป็นแบบเหมือนกับโชว์ว่าเออช่วงนี้เขาเรียนเรื่องอะไร
ๆ อา ครับ
ส่วนใหญ่จะเป็นกิจกรรมเพลงที่ที่สอดคล้องกับที่เขาเรียนอยู่แล้วแล้วก็คุณพ่อคุณแม่ก็ได้มาดูลูกด้วย
อืม อืม
แล้วก็ล่าสุดที่ผ่านไปเมื่อตอนก่อนปลายปีก็จะเป็นอ่าอนุบาลวิชาการก็จะมาแสดงผลงาน
อืม อืม ครับผม
คุณพ่อคุณแม่ก็จะได้มาชื่นชมผลงานตลอดทั้งปีของลูกๆว่าเป็นยังไง
อืม อืม
แล้วเดี๋ยวใกล้ๆนี้ก็จะมีอีกเรื่อยๆเลยค่ะจนกว่าจะปิดเทอม
ครับ <chuckles> ครับผมแล้วมันมีแนวคิดหนึ่งที่ผมอ่านเจอเนาะในเว็บไซต์ของโรงเรียน
ค่ะ อือฮึ
ก็คือการพัฒนาเด็ก แล้วก็การปลูกฝังแนวคิดในการแก้ไขปัญหาอย่างสร้างสรรค์ให้กับเด็ก ๆ อะครับ ในส่วนนี้
อ่าค่ะ คือตอนนี้เนี่ยถ้าทางระดับอนุบาลเองเนี่ยเราจัดการเรียนการสอนแบบ High Scope
อาครับ
ซึ่งเน้นการการคิดการวางแผนอยู่แล้ว
อืม
แล้วก็การนำเสนออยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
เราก็จะสอนเด็กเสมอว่าเวลาเขาจะมานำเสนอเรื่องราวอะไรที่เขาวางแผนมาเนี่ยก็ต้องเป็นประโยชน์ต่อทั้งทั้งตัวเองแล้วก็ของผู้ฟังด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะของประถมเองเนี่ยพอขึ้นมาปุ๊บเราก็จะลองดูแนวทางการจัดการเรียนการสอนต่างๆที่สอดคล้องกันเช่นพวก
อาครับ อืม ครับผม
active learning พวกบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยที่ได้ให้เด็กได้คิดริเริ่มแล้วเวลานำเสนอเนี่ยก็ต้องนำเสนออย่างสร้างสรรค์ไม่ใช่ว่าจะพูดอะไรก็ได้เนาะ
ครับ อา ครับ อืม อืมครับผม
ก็ต้องว่าก่อนที่จะนำเสนอไปเนี่ยสิ่งนี้มันเป็นประโยชน์กับตัวเองหรือยังกับคนอื่นหรือยังกับผู้ฟังหรือยังเขาก็จะได้คิดในส่วนนี้เพิ่มเติมในการทำกิจกรรม
อืม อา ครับ อืม ครับผม เอาละครับ สุดท้ายนี้อยากให้ฝากถึงผู้ปกครอง หรือว่าผู้ชมที่ชมรายการอยู่ครับ ให้มาเยี่ยมชมโรงเรียน
อ่า
ครับผม
<chuckles> ก็สำหรับช่วงนี้นะคะโรงเรียนก็ยังทำการเปิดการเรียนการสอนอยู่เป็นปกติจนถึงช่วงประมาณกลางมีนาคมนะคะถ้าเกิดว่าท่านผู้ปกครองหรือว่าท่านผู้ชมท่านใดสนใจอยากจะมาเยี่ยมชมการจัดการเรียนการสอนก็ติดต่อมาได้ที่ห้องธุรการได้เลยนะคะหรือใน
ครับ อือฮึ
Facebook ของโรงเรียนก็ได้กิติยาสคูลมหาสารคามนะคะหรือว่าอยากจะ
อา
add ไลน์ Official มาคุยกันก็ แอดกิติยาสคูลติดกันนะคะก็ add มาคุยกันได้เลยค่ะ
ครับผม ในวันนี้ผมแล้วก็ทีมงานต้องขอบคุณผอ.มากนะครับที่มาเล่าเรื่องราวต่างๆให้ฟังครับ
ขอบคุณค่ะ ได้ค่ะ
คุณผู้ชมครับยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวในช่วงหน้าเราไปรับชมการแสดงน่ารักๆของน้องๆ ไอ อี พี อนุบาลสามกันครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงวิมลศิริกรไทยสงฆ์ชื่อเล่นชื่อน้องพอเพียงค่ะ มองโลกกว้าง คิดสร้างสรรค์เคารพความแตกต่าง
ได้อยู่
ร่วมกันสร้างประชาธิปไตย สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงณัฐพัฒน์ภูกลาง ชื่อเล่นชื่อน้องต้นน้ำ Good morning. We are I E P Pony three slash six. We will show you a robot. Are you ready? Let's go!
Tummy in, shoulders back. Robot stand still. We'll stand up straight, not moving. We'll move and stop. It's hard to bend that steel. We're stiff and sleek with every little motion. We're just machines, but we certainly look real. Raise your right hand up a little bit. A little more. A little more. Now lower that hand down a little bit. A little more. A little more. Raise your left hand up a little bit. A little more. A little more. Now lower that hand down a little bit. A little more. A little more. I'm a robot, dancing robot, dancing with my hands. I'm a robot, dancing robot, dancing with my hands. Now turn your head to the right a little bit. A little more. A little more. Now turn your head back just a little bit. A little more. A little more. Now turn your head to the left a little bit. A little more. A little more. Now turn your head back just a little bit. A little more. A little more. I'm a robot, dancing robot, dancing with my head and arms. I'm a robot, dancing robot, dancing with my head and arms. Robot malfunction. Wait for the down to and climbing all. Power up, power up, power up, power up, to standing up.
Robot, stand still. We'll stand up straight, not moving. We'll move and stop. It's hard to bend that steel. We're stiff and straight with every little motion. We're just machines, but we certainly look real. Raise your right leg up a little bit. Stop. A little more. Stop. A little more. Stop. Now lower that leg down a little bit. Stop. A little more. Stop. A little more. Stop. Raise your left leg up a little bit. Stop. A little more. Stop. A little more. Stop. Now lower that leg down a little bit. Stop. A little more. Stop. A little more. Stop. I'm a robot, dancing robot, moving all around. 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 I'm a robot, dancing robot. Lay down. Robot tired, must take rest. See you later.
One, two, three.
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนันทิชาศรีสาวะ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าค่ะ คณิตคิดเร็วค่ะ ได้ถ้วยมาหกถ้วย แล้วก็เหรียญอีกสิบกว่าเหรียญค่ะ แล้วก็ใบประกาศสิบห้าใบค่ะ ก็ไปที่โรงเรียนต้นกล้ามหาสารคามค่ะ แล้วก็ไปฝึกซ้อมกับน้องๆ แล้วก็พี่ๆ ด้วยกันค่ะ เอ่อเช่นเป็นก็มีคูณมีหารอย่างเงี้ยค่ะ เช่น สามสิบหกคูณเก้าอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะได้ สามร้อยยี่สิบสี่ ค่ะ ภูมิใจมากเลยค่ะ ไม่ทำให้แม่ผิดหวัง แล้วก็ได้สร้างชื่อเสียงของโรงเรียนด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงปัทมาพรพลพาหะ กำลังศึกษาระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าค่ะ เอ่อ วาดรูปค่ะ ได้รับถ้วยพระราชทานจากผู้ว่าราชการจังหวัดค่ะ มีการวาดรูปที่บ่อยขึ้นค่ะ
คุณผู้ชมครับต้องบอกเลยนะครับว่าหลักสูตรการเรียนการสอนของที่นี่เนี่ยเข้มข้นนะครับอัดแน่นไปด้วยเนื้อหาของวิชาการนะครับแล้วก็มุ่งเน้นให้เด็กๆเนี่ยได้เกิดการเรียนรู้ทั้งในและก็นอกห้องเรียนผ่านกิจกรรม แล้วก็ผ่านการละเล่นต่างๆครับโดยที่สำคัญนะครับโรงเรียนแห่งนี้นะครับก็มุ่งเน้นให้เด็กๆ ได้เกิดการเรียนรู้ทักษะทางด้านวิชาการ แล้วก็ทักษะการแก้ปัญหาอย่างสร้างสรรค์ครับในวันนี้นะครับผมแล้วก็ทีมงานรายการคิดดีต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
One, two, three, four.
มีอะไรร้อนๆดื่มไหมคะ
หน้าหนาวปีนี้น้องรอพี่อยู่บนดอย น้องแอบใจน้อยคอยพี่กลับมา บนดอยปีนี้เขาบอกว่าสี่องศา คอยพี่กลับมา มาบอกรักกันบนดอย
หนึ่งสองสามสี่
ทะเลทุกปีน้องมีพี่อยู่ใกล้ๆปูจะแข็งแค่ไหนพี่แกะให้ทุกคำหมึกซาชิมิจิ้มวาซาบิ คำคำ จะหวานเปรี้ยวหรือเผ็ดนำ ก็คิดถึงพี่ทุกจาน ปั๊บปะดะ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 ดีดีดีดาดีดี ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ล่องแพปีนี้น้องยังไม่มีคนจอย นั่งตาละห้อย ห้อยขาจิบชา ลำธารปีนี้น้องมีเพื่อนแค่ปลา เมื่อไหร่พี่จะมา คุยกับปลาด้วยกัน รอ คอยน้องคอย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 พี่กลับมา อย่านานกว่านี้น้องใจไม่ดีแล้วนะ รอพี่กลับมา ให้รู้ว่ายังคงคอย ทุกคน รอ คอยน้องคอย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 พี่กลับมา อย่านานกว่านี้น้องใจไม่ดีแล้วนะ รอพี่กลับมา มาเที่ยวเถอะนะอยากเจอ ยิ่งไป ยิ่งให้ แถมให้นะคะ ขอบคุณค่ะ ยิ่งสุขใจกว่าที่เคย
Bye bye. Bye bye.
เมืองไทย Amazing ยิ่งกว่าเดิม Amazing Thailand